จ้าผู้หน่อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าวันนี้ รถไฟจ้า ในรอบ ไปกันเลยจ้า
นั่นนี่ บอกไหม
ในรอบยี่สิบหกปีจ้า
ที่หนึ่งสถานีอุทุมพรพิสัย ขออนุญาตที่ทางรถขบวนต่อสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากรถให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ รถจะเริ่มการจราจรที่หนึ่ง
เป็นรถเร็ว เป็นรถเร็ว
นี่แหละ อืม อื
จะพาไปขึ้นรถไฟญี่ปุ่น
ม ปูย
นั่งไม้ นั่งไปก็ได้ ไม้เลขได้
ที่นั่งห้าสิบเจ็ด นี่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  ห้าเจ็ด
เจ็ดกับไหน
ต้องหาแปดนี่แหละ
ผู้สาว สาวเขาเนี่ยก็จะกระจก
โอ้
แต่หนูเคยนั่งอยู่แม่
งานรวดเร็ว
รถเร็ว ทีนี้ชั่วโมงนิดๆเลย
อ้าวที่รถ
มันจอดแต่ มันจอดในสถานีหลักโมแม่นหมายถึงว่ามันไปตัวเมืองเนาะจากอุทุมพรนะคะมันก็มามาสถานีหยังเนียมสถานีมันเนียมแล้วก็กันทะศรีสะเกษแล้วก็กันทะโลกอะไรหยังแค่นั้นแหละมันมันมันจอดสถานีหลักๆอ่ะ
สะพานขาว
ไก่ย่าง
สองเจ็ดไก่ย่าง ที่ถึง สะพานขาวจ้า นี่โรงพยาบาลจ้ะโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลปริ้น
ปริ้นก่อน
ปริ้นปริ้นแท็กซี่ด้านหลังแท็กซี่บิ๊กซีศรีสะเกษตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจ้ะว่าถ้าได้เปิดให้ท่องเที่ยวว่างหันน้ำมันท่วมก็เลยปิดไปชั่วคราว
สะพานขาว
จ้านี่ชุมชนสะพานขาวจ้ะแม่น้ำสะพานขาวค่ะเอาว่าผู้ใดไปหอดสะพานดำเนี่ยกันเป็นสาวนี่ก็บ่ได้กลับบ้านสิได้แต่งงานหรือมีคู่มีครอบมีครอบมีครัวอยู่ศรีสะเกษเขาเอิ้นว่าศรีสะเกษออดอนจ้าไปถึงสถานีศรีสะเกษแล้วจ้าสนามเด็กเล่นถึงแล้ว
ขอซื้อของ
อืม
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย
ฮอดเนาะ
จอดเลยไป
ก็จะฮอดแล้วจ้าสถานี
อุบลราชธา
อุบลราชธานีจ้าใส่เวลาไป ชั่วโมงกว่าๆเนาะ
ประเดี๋ยวก็ตีตีรถกลับได้ตอนนี้ได้ไปตีตั๋ว
สามสิบห้า
นั่งโดนเหรียญมาเดียว
นั่งรถมานอนเล่นจ้า เขาก็สินั่งรถได้จ้ะ
เขาต่อน้ำ ไป
ลืมของบ่
ไปทาง
Attention please, welcome to Ubon Ratchathani Station. Ubon Ratchathani Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand and for using our service and look forward to serving again. Thank you.
อืม
ไปจ้ะ
ไป
มาเจอ นัดนัด นัดไว้ว่าจะมาเจอกัน
สวัสดีครับ
เป็นหนุ่มมากเลย
เอา ไปตีตีตัวกลับมาตรงนี้ไหม เอาเสียจัง
เอาตาถือเลย เอาละละ มามาเจอแล้วก็ติดตามจ้ะ
นี่พี่ไอ้น้ำเอาจะเอาอย่างนี้ พี่น้ำ
ไปที่ไหนบอกครับ
เอา
จำได้บอกผู้ใด เต้
เต้ บ้านลักป้าย
กลับกันกลับมามา
โอ้บอก
ขึ้นบ่าวครับเว้ย
เห็นละก่อนจำละก่อนได้
บ่
เฮาก็ต้องบอกกันว่าลูกไส้หลาว่านมันบอกโยมลูกไส้หลายเป็น บอกว่าคือว่าจะไหนเนาะแต้ม ต้นเราคือวางไหนเนาะก็เลยคิดว่าออกอ๋อ คือว่าฝันแม่น
เรือชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ เดินชิดชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
แม่เอาอย่างแม่เอาแดงมะนาวโซดา
เออ
หรือว่าค่ะ
เออ
เอาเป็นชาเย็นเลยแล้วก็ได้
โอ้นั่งรถมากินกาแฟแล้วครับ
นี่ก็พ่อละ เด็กหัวไอ้เต๋เฮาก็เสือเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามในด้วยจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า บ๊ายบาย